ซอยซอยซอยพี่น้องฟังซอย ผู้บ่าวอัศวินบินเดียวขอเกมคนตีเหล็กมา ประมาณสิเกือบเดือน สาวพิมพ์ลีเฮากะเล่น อันนี้ก็ว่าซอย <laughs> ก่อนอื่นนะคะ พิมพ์ต้องขอโทษพี่อัศวินบินเดี่ยวด้วยนะคะ เพราะว่า ไม่ได้เล่น แต่ว่ายังแคปเก็บไว้นานมากนะเพื่อนๆค่ะวันนี้ก็มาจัดให้เร็วนะ เป็นเดือนแล้วมั้งหรือเกือบเดือนนี่แหละเพื่อนๆค่ะอ่ะก่อนอื่นสวัสดีนะจ๊ะวันนี้เราก็อยู่กันที่ช่องพิมรี่สล็อตซิ่งกันอีกเช่นเคยนะคะ ใครเห็นช่องนี้แล้วก็กดติดตามให้พิมพ์ด้วยนะจ๊ะใครยังไม่ได้กดติดตามนะคะมา เดี๋ยววันนี้จะ ซื้อฟรีไปเรื่อยเกมอัศวินบินเดี่ยวโอ้ไม่แม่ เกมอัศวินบินเดี่ยวนะโลงตีเหล็กค่ะอุ้ยก็เป็นลายอยู่นะ แต่ก่อนอื่นจะบอกเลยนะว่า กฎของเกมนี้นะคะ คือ จิบอเปิดเสียงเกมค่ะ เพราะว่าเกมนี้ค่อนข้างที่จะ โอ้ไปซื้อก่อนเลย คือบอก เกมนี้ค่อนข้างที่จะเสี่ยงนะคะ เพราะว่าเสียงเกมมันผิด กฎนะเพื่อนๆค่ะ ก็คือมีลิขสิทธิ์แหละโอ้ย ปั๊มปั๊มเป๋อเป๋อเออเออออแล้วนะวันนี้ เมื่อวานนี้ก็ไปเรียก พี่อะไรนะ ไปเรียกพี่ออโต้ว่าออโต้บักหลายเทือ แล้วก็ ไปเรียกว่าเอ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 าหลายรอบมากเลยเมื่อวานนี้ พี่ออโต้เลยบอกว่าเป็นคนชอบเอา เอาได้จ้ะนะคะโซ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  เดี๋ยวมาลองดูค่ะ ซื้อฟรี bet 10 บาท เราจะซื้อฟรีตั้งแต่ bet 10จนถึง bet 100เอ้ย โอ้ย เฮ้ย ว่าไม่สิบปัว อ่ะเดี๋ยวมาดูกันนะ เกมนี้ก็เป็นเกมที่มีเสียงลิขสิทธิ์นะเพื่อนๆค่ะ โซ มาอีก เอามาละตัวตาตัวตอง ห้องเพลงนี้เบิร์ดมือเดิมมันนี้เด้อจักหยัง เพลงตัวตาตัวตองพิมพ์เนี่ย ตัวตองตัวตองตัวตองนะตัวตองตัวตอง ให้มันได้ ซื้อไป750เด้อพ่อแม่ซื้อไป1 บาทบ้างเนี่ย จ่ายมาแบบว่า โอ้โห วันนี้มีใครไปจัดสาวทำบ้านเหลืองบ้างโคตรบังเลยเพื่อนๆเอ้ย ตักใจหลายเด้อตัวคูณมาเลย โดตัวคูณนะโล ว่าได้เลย โอ้ยซื้อไป700ได้มา100เอามาต่อ เอา บ่ได้อีหลี107 บาท ซื้อไป750เอาบ่เป็นหยังบ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง 1,500พี่ว่ายังไง 1,500พี่ว่ายังไง จริงๆแล้วอ่ะไม่ได้มีแค่พี่อัศวินบินเดี่ยวนะที่โดนดองเกมนะยังไม่ได้เล่นนะมีอีก ฉะนั้นนะคะใครที่ขอเกมมาแล้วอย่าเพิ่งท้อเพื่อนขอมาได้อีก โอ้ย เยอะมาก โตเปิดได้สวยตัวคูณมาจ้ะ โตคูณพิมพ์อยู่ใส่ พญานวด พญานวด เอ้ย68เบ็ด20ซื้อไป1,500เด้อ อะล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 ะ โต โตปึ้ง10ค่ะ25 โอ้ยะ โอ้ยะ โตคูณอยู่ใส่คูณ4มาตัวคูณมาเข้าโตเรียบร้อย29ไปคูณ10ชิดโตมาโต พญานวด290คูณ10มานะคูณ10มานะ ดาบเรียบร้อย มาโตขอตัวคูณเข้ามา สวยแล้วเอา โอ้มันต้องมีตัวคูณเข้ามาถึงจะได้อีก โอ้ยใจร้ายจังเลยอย่างเพื่อนๆเมื่อกี้ก็ มากมายหลายอย่างมากมายไก่โกงอยู่นะ ได้ง่ายได้ส่งมานะคูณอีก ไม่ไรวะ ไม่ไรวะ อะไรเข้าตาอีกเนี่ยโอ้ โอ้ไม่ไล่เลยอ่ะ630นะซื้อไป1,500ไปโต้ค่ะเพจ30นะ2,250จัดจัวไปค่ะ ช่างตีเหล็กเล็กเล็กช่างตีเหล็กช่างตีเหล็กสิแตกหรือเปล่าหนอ ช่างตีเหล็กซื้อฟรี10 ถึง 100ช่างตีเหล็กเล่นไปเข้าหลงดากเลยเนี่ยลองได้รอบเดียวลองได้รอบเดียวลองได้แค่นี้ โอ้เก่งอยู่นะเนี่ย ร้องไหลไปเรื่อยอ่ะ เอาไปต่อต้องนะเพื่อนๆ โซเด 7.50 150ตัวคูณมาเนี่ยค่ะตัวคูณ300ตัวคูณไม่ออก ฟรีในฟรีเบ็ด30ตัวคูณออก โอ้ฟรีในฟรีเบ็ด30ตัวคูณออก โอ้ ฟรีในฟรีเบ็ด30ตัวคูณออก แนวบ่มีจักตัว อุ้ย สวย75ตัวคูณมาหน่อยค่ะ ตัวคูณไม่ค่อยออกเลยเนาะเพื่อนๆค่ะพอได้เยอะๆมาแล้วก็ตามสเต็ปตามสไตล์นะไม่จ่ายไม่แตกเลยอะจริง ไม่จ่ายไม่แตกไม่เหือไม่เออเลยนะพอแบบสเต็ปมาแล้ว จริงสเต็ปมาแล้วไม่ได้เลยอะ เนี่ยมาแบบน้อยๆเนี่ยมาน้อยๆเนี่ยก็ได้มา อ่องล่องเลย ป้าซื้อไปซ้ำใหม่บ่ได้จักใหม่เด้อเบิ่งค่ะมันจะเหมือนเกมไดโนเสาร์ไหมเนี่ย ใครได้ดู เบ็ด40 3,000ใครได้ดูเกมไดโนเสาร์ที่พิมพ์ซื้อฟรีไป เสียทุกไม้ จริง เจ็บจุกเลยนะเจ็บจุกเลยนะ บอกไว้ก่อนเลย15หมุนค่ะ ใส่ไปเอา หวังว่านะคะโรงช่างตีเหล็กนะคือจิบคือเนาะ คอยได้คอยโดน คอยได้คอยโดนคอยได้คอยโดนละกัน เบรกจ้ะ โอ้ย ตกมาทั้งนั้นนะ ตกตกตก บอตก ตก ได้คูณไหม ตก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 ไป40เขียว โอ้ยเบ็ดโอ้ยเบ็ด10พะนะ สายซาพี่มีสระโซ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  คูณได้อยู่216คูณน้อยจัง คูณน้อยเนาะ อ่ะชาร์จแบตก่อนไปเพื่อนประสาทบ่มักชาร์จแบตเนาะ โซเดเซโด ไม่เข้าหรอก แสดงว่าเกมนี้นี่จะเป็นเหมือน Zombie Outbreak นะ เวลาเข้าฟรีเกมแล้วเหมือนจะแบบชอบเข้าอ่ะ ชอบมันหลอกมันล่อ มันแล้วมาหลอกมาเล่นทำไมนะคะแต่ก็ไม่เข้า เนื้อปานะ4ไม้ยังไม่แตกสักไม้เลยคิดดูดิ โต๊ะมา เฮ้ยลุงนวด ไม่แตกมาให้วะลุงนวด จะตีเหล็กปรับว่าแตกให้สักเถื่อ ไม้40แล้วเด้อไม้50ไปโตนะ3,750โอ้ my god โอ้ my god โอ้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  my god จะบ่แตกจักไม้ได้บ่ก็สิใจลายแท้ ไปแตกไม้100เลยก็ได้ ปึ๊บ4ตัว ขอได้ขอโดนค่ะ เบิดปือ เปิดสวย เปิดสวยขอตัวแพงมาช่ำๆ125โต ไม่ได้อะไรเลยอ่ะ มา ไม่ได้ มันต้องได้7ตัวใช่ปะ น่าจะนะ สวย ตัวคูณมาละ ซับโยก มาอีกแล้วคุณสิมาซับโยกมาพ่อใหญ่หนวดพ่อใหญ่หนวดไม่เข้าสักรอบเลยนะ ไม่เข้าสักรอบเลยนะพ่อใหญ่หนวดอะ โต๊ะแน่ โอ้โห ว่าเพื่อว่าตอง ว่าหลอกพี่บ่าว1 2 3 4 5 6 7ไม่ได้ มันต้องเข้าไลน์มาด้วยนี่2 4 6 7 8ตัว มันต้องเข้า8ตัวใช่ปะ8ตัวขึ้นไป ไม่ได้เลยอะ 4,500พี่ว่ายังไงจ๊ะ ว่ายังไงจะให้ว่ายังไงว่ายังไงจะให้ว่ายังไงได้ เกินไปนะบางทีอ่ะ โอ้โหโซมากดไปอย่าง รีเร่งเร่งรีบ นี่ ลองกดไปเร็วๆอย่างนี้ดูดิ เพื่อมันได้ เกี่ยวไหมไม่เกี่ยว แต่ส่วนมากนะพี่ไม่ค่อยชอบกดนะพี่ผมคิดว่าแบบว่าพอแบบเหมือนมันรู้ว่าเรารีบๆเร่งๆอ่ะเรามันจะไม่จ่าย ไม่รู้ว่าเกี่ยวกันไหมนะแต่พี่คิดงี้นะ <laughs> เหมือนแบบเล่นเกมเร็วอ่ะเพื่อนเปิดมาเนี่ยก็แตกเลยอย่างเงี้ยนะมันยิ่งจะเสียนะคะ โอ้45สวยเลย ขอตัวเพลงมาเยอะกว่านี้ไม่ได้เลยไงตัวเพลงมา510 บาท ตัวคูณมาโต้ พญานวด พญานวดว้าวคูณ20นวดไม่ได้โอ้ย ได้ มาค่ะคู่คู่เรียบร้อย คูณ22มาเต็มเต็มเต็งเต็งเต็งเจี๊ย301โซ่มาโต้เรียบร้อยเอามาได้อีกคูณ24เอามาได้อีกเอามาได้อีก327คูณเข้าไปค่ะ จือบอ จือบอ มาเต็ม มาเต็มติ่ง โอ้ยไหลไหล กดเลยนะงานนะ7,848ค่ะ มา เอกมาอีกได้บ่ เอกมาอีกได้บ่กู24ไปต่อนะอีก8หมุนนะ26,000 come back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  สวยเอาบ่ได้บ่ บ่ได้บ่บ่ได้บ่ ได้ตัวคูณมาอีกเพราะอย่านวด เพราะอย่านวดไม่เข้าเลยนะเพื่อนๆค่ะ เขียว หัวใจมาชมพูมา เรียบร้อยโซเข้าไปได้อีกอ่ะมา โซเข้าไปได้อีกอ่ะมาหัวใจเขียว มาต้องมาต้องมาต้องอีก3,000เขียว มาต้องมาต่อต้อง อีก1,000 กว่าบาท จับยกให้พิมพ์เบอร์นะตัวคูณมาค่ะ comeback ขึ้น30,000มาเลย เอาไม่ได้ตัวคูณว่ะ กูเสียดาย ไม่ comeback ไม่ comeback แต่ได้โอ้โห 11,358 แต่ได้นะที่รักไปโต้ครับเป็น70เฮ้ยเรากดเร็วๆอย่างนี้เราก็แตกอยู่นะโตเฮ้ยบอ ว้าว ตาดไปเลยเอามาดิจ้าเอามาดิจ้า เฮ้ยเอามาดีๆ ดอกเมื่อกี้แตกแล้วดอกพญานวด พญานวดเจ้าบ่มักเข้าเด้อ บ่มักเข้าเด้อบ่มักเข้าเด้อพญานวดมาหลายรอบแล้วไม่ยอมเข้าให้พิมพ์สักอัน คูณ2มาสวยค่ะแจ่มมา โอ้โห ไม้เมื่อกี้แตกแล้วไม้นี้น่าจะโดนดูดนะ จากหลักความจริง โอ้ย บ่มีวี่แวว มา ไม่ได้อีก มันต้องได้8ตัวเพื่อนๆ สวย ตัวคูณมาแล้วค่ะ ไม่มาค่ะ ตัวคูณก็ไม่มาค่ะ374โอ้ซื้อไปบักเยอะมันคุ้มไหมเนี่ย อู้แต่เกมนี้เวลาแตกน้อยเนาะน้อยมากกับแบบน้อยมากๆกับเพื่อนๆ เบ็ด80ค่ะ ไปต่อนะไล่ไปเถอะ กดไปไวมันก็ไม่รู้จะได้บ่นไหม อัดจวดมา จัดมา15หมุนนะ80 240มาแต่90 100ก็ได้นะ comeback ขึ้นมาเท่าทุนก็โอเคละ ขอกำไรนิดหน่อยได้ไหมอ่ะ ว่าแต่จะเข้าล่องดากกันดีดูฟรีแบบจ่ายยากมาก มาค่ะตุ้มตั้ม เรียบร้อย มาต่อตุ้มตั้ม 1,280ตัวคูณออกมานำ80ไม่ได้เลย160 40ได้อีก สวยค่ะ ตัวคูณได้อีกไหมอ่ะโอ้โหเจ็ดโด บอไหลบอไหลบอไหลอีหลีเพื่อนๆค่ะ แปลกนะไม่ไหลจริง3752อ่ะ ดีอยู่อย่างแต่มา 3,000 กว่าไหมเนี้ยเพราะซื้อไปเท่าไหร่ได้มาประมาณครึ่งหนึ่ง ไม้90ค่ะ อู้หูที่รัก ซื้อฟรีนี่ไม่เอาเรื่องจริงๆนะเกมนี้นะ นึกถึงไดโนเสาร์เลยแต่เกมนี้จ่ายเยอะกว่าไดโนเสาร์อยู่นะเพื่อนๆไดโนเสาร์วันนั้นซื้อฟรีไปอ่ะไม่จ่ายเลยนะเดี๋ยวจะหาเวลาแก้มืออีกอยู่แต่ว่าตอนนี้ก็ยังไม่กล้าไปไดโนเสาร์อยู่ดีนะ4 ตัวเฮ้ย น่าจะได้4 ตัวเนาะจับยกไปได้อีกอ่ะ อู้14,707 บาท 14,707 บาทอ่ะถูกละ เวอร์วึ้งอะไรเนี่ย675ไปต่อ โอ้แม่เจ้า หายไปครึ่งหนึ่งอ่ะเพื่อนๆเหลือ 15,000จับยกไม่ไหวนะซื้อฟรีได้เท่าไหร่จอดเท่านั้นนะพิมจะไม่บืนต่อนะเดี๋ยวเอาไปทำทุนเกมอื่นนะคะ comeback กลับมาให้ได้แบบ 30K ก็โอเค แต่ดูจากทรงการจ่ายแล้วนี่น่าจะเหมือนจะไม่รอดเลยว่ะ ตะหนวดก็ไม่เข้ามาสักทีนะดูดิเห็นปะ ลุงหนวด มาหลายรอบมากมาทุกปี นั่นเห็นไหม มานิดเดียว6 ตัว 7 ตัว ไม่ได้เลย คูณสวยมาต่อนะ ไม่ไหลเห็นปะ โลอ้าวไปได้ ไม่ใช่ละมันต้องเข้าเพลายมันด้วยอ่ะ เช็ดดู 1,152ไม่ได้อะไรเลยทุกคน 7,500 ดอกสุดท้ายนะ โอ้โหอะไรจะปะล่ำปะเหลือปะเลอปะลาด ปะลุนปะเลงปะลงปะเลงขนาดนั้นนะคะ เอาดูวัดไม้นี้เหลือ8,000อะ เบ็ด100พี่ว่าไงเบ็ด90ยังไม่รอดเลยพี่จะว่าไงละเบ็ด100อะ เจ็บจุกปะดิเด้อ ฟาดมา เอ้ยวืดเลย ไม้แรกก็วืดเลยแต่ละโตเข่า100ค่ะ ตูดจะบ้า เออเฮ้อ อู้ย เกมอีหยังบุ คุณน่ะ มาขนาดนี้ดูเบ็ด100นะไม่จ่ายดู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  ไปแต่ศูนย์บอพี่น้อง โลมาเขียว จัดจวดมา อยากเหี่ยว ทำไมไม่ไหลโตวะ มา70 บาท ก็มา15,000เลิกเล่นเลย15,000 15,000 15,000 15,000 15,000ขอคืนครึ่งหนึ่งสวย โล่โล่โล่เขียวเขียวสวย เอามาได้ต่อตัวคูณไหลไหลดิไหลดิเรียบร้อย1,000โอ้ มาดิวะ เบ็ดลอยทำถึง โอ้โห14,000อ่ะ14,600เอามาละสิบูดได้บ่ คืนมานะ30,000ได้ไหมได้ไหม อีกโอ้อีก6,000อีก6,000จับยกมาเลย นั่นแหละจับยกเดี๋ยวบอกอายมา เอ้ย อีก5,000มา ถือว่าพิมพ์ข้อ นะ เรียบร้อย นะเขียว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 ค้อน บ่ได้จักโต ขอ30,000ได้50 บาท เออขาดตัวไป5,000อยู่โอ้ยเกือบไปแล้ว16760เกือบไปแล้วนะ ถ้าไม่ได้เบ็ดร้อยดอกสุดท้ายนี่คือสมอกอกนะเพื่อนๆค่ะ โอ้โห พี่อัศวินบินเดียว โอ้โหซื้อฟรีไปคือแบบว่าวาดเสียวมากเกมนี้นะ โอ้15,119 บาทค่ะทุนมา30,000โอ้โห ก็ขาดไปอาตีไปกลมๆมา5,000โอ้โหซื้อฟรีไปเรื่อยช่างตีเหล็กนะคะ bet 10ถึง bet 100นะจ๊ะเพื่อนๆค่ะว้าพี่บอกแล้วนะได้มาแล้วไม่ไปต่อเดี๋ยวขอไปทำทุนเกมอื่นต่อนะคะ หวาดเสียว เออดีนะไม่ใช่ comeback กลับขึ้นมานะดอกท้ายอย่าเพื่อนๆไม่ไปต่อแล้วนะจ๊ะใครอยากขอเกมอะไรก็คอมเมนต์มาก็แล้วกันนะคะ เดี๋ยวเราไปจัดเกมอื่นต่อนะคะ เดี๋ยวไปดูว่ามีพี่ๆคนไหนขอเกมมาอีกบ้างนะจ๊ะสำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ